สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ลาภผลพูนทวี งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น สาม หก แปด เลขชุดสองตัว สามศูนย์ สามห้า สามเก้า หกศูนย์ หกห้า หกเก้า แปดศูนย์ แปดห้า แปดเก้า ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน เลขเด่น สอง เข้าหลักสิบบน ดุยพลันงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขชุดสามตัว หกแปดสี่ หกเก้าห้า ห้าหนึ่งหก เลขชุดสองตัว เก้าห้า หนึ่งหก เลขประทัดไอ้ไข่งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ ห้า ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน เลขเด่นสองเข้าหลักร้อยหลักสิบบน เลขเด่นแปดเข้าหลักหน่วยล่าง นำเลขเด่นเลขประทัดไอ้ไข่จัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ สี่ห้า สี่แปด สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าศูนย์ แปดศูนย์
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ